LOFT4U สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา present ชุดเคาน์เตอร์รุ่น CK3 นะครับ เดี๋ยวมีรายละเอียดอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันแต่ละจุดเลยได้เลยครับผมมาชมจุดแรกนะครับ จุดแรกก็จะเป็นตรงกลางนะครับ จะเป็นชั้นวางของมีอยู่ทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกันนะครับ นี่นะครับ จุดต่อไปนะครับก็จะเป็นประตูนะครับ ซึ่งประตูเราจะมีตัวล็อกให้นะครับ นี่นะครับ ใช้กุญแจล็อกได้นะครับเนี่ยตัวล็อก แล้วการเปิดนี่นะครับ ข้างในจะแบ่งเป็น2ชั้นนะครับ ชั้นล่างชั้นบนวางของได้ จุใจพอสมควรนะครับ การปิดก็ระบบแม่เหล็กนะครับ ปิดไปแล้วก็แม่เหล็กจะดูดล็อกเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ กล้องเข้ามาดูใกล้ๆครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ข้างในก็จะเป็นแบ่งเป็น2ชั้นนะครับ ระบบแม่เหล็กเวลาปิดก็อย่างนี้นะครับ พอเวลา ปิดอาจจะยกนิดนึงนะครับ เพราะว่า ถังมันอาจจะมีการดีดตัวเล็กน้อยนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็เวลา ล็อกประตูก็ใส่แม่กุญแจแล้วก็ล็อกได้ปกตินะครับผม เดี๋ยวไปชมจุดต่อไปกันครับ จุดต่อไปนะครับ เรามาดูที่จุดด้านหน้านะครับ จุดที่ลูกค้าจะเห็นนะครับ เอาจุดแรกเลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นป้าย อันนี้ลูกค้าให้ติดรูปภาพ เป็นรูปรถนะครับ เพราะว่าลูกค้าชอบ พวกรถโบราณรถโฟล์ควาเกนอะไรพวกนี้นะครับ จริงๆมันสามารถติดเมนูได้ ตรงนี้นะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับ จะเป็นเคาน์เตอร์ที่วางของวางอะไรสำหรับลูกค้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อะคริลิกใสนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเปิดเพื่อรับแสงเพื่อให้มันดูเก๋ไก๋สวยงาม นะครับ ส่วนตรงนี้มาดูใกล้ๆครับ สำหรับ ชั้นวางตรงนี้นะครับ ที่วางเราจะมีแถบกันตกให้นะครับ เพื่อเวลาวางของอย่างเงี้ยมองไม่ดีอาจจะวางเลยตกได้นะครับ เราก็ทำจุด safe ให้ ส่วนฝั่งนี้ก็มีนะครับ ฝั่งคนขายเราก็จะมีตรงนี้อีกทีครับเพราะว่ากันแก้วชนนะครับ ตรงนี้นะครับ เวลา เอาของให้ลูกค้าอะไรพวกนี้นะครับ จะได้เป็นจุดเตือน แล้วก็ตรงนี้นะครับ อีกที พื้นที่ทำงาน แล้วก็จะมีการตกให้นะครับ เป็นจุดสั้นๆ ประมาณนี้นะครับ ต่อไป ส่วนรั้วนะครับ อันนี้รั้วกันตกนะครับ วางของ รอบๆ นี่นะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ สามารถวางแก้วน้ำอย่างนี้ได้นะครับเหลือพื้นที่พอสมควรนะครับ วางแก้ว จุดที่ผมก็บอกว่ากันตกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เวลากันอย่างนี้ ไอ้ตัวนี้จะเป็นจุดสังเกตให้วาง นี่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเป็นจุดกันตกเวลาอย่างเงี้ยจะวางเลยได้อย่างเงี้ยอาจจะตกได้นะครับ มันจะมีขอบเขตให้ประมาณอย่างนี้ครับ เวลาวางจะได้กะระยะถูกนะครับประมาณนี้ มันจะเป็นที่กันลื่นเสมือนที่กันลื่นไปในตัวด้วยนะครับ สรุปท้ายคลิปนะครับ ก็คือสเปค ก็คือเป็นรุ่น CK3 CKT นะครับ ความกว้างคูณยาวก็คือ 60คูณ180 เซนนะครับ ส่วนความสูงระดับนี้จะประมาณ 90 เซนแล้วก็สูงขึ้นอีกประมาณ น่าจะประมาณ 30 เซนรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น 2 ประตูนะครับ2ประตูกับ 1 ชั้นตรงกลางยืนทำงาน ไม้ท็อปไม้เป็นไม้พารานะครับ เคลือบยูรีเทน ตรงชั้นวางหน้าเคาน์เตอร์ตัวนี้จะเป็นไม้พาราเคลือบยูรีเทนเหมือนกันนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร อัปเดตสินค้าใหม่ๆ อัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็สามารถ ดูคลิปรีวิวได้จากช่องทาง Facebook และ YouTube นะครับผมส่วนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ